พี่สวัสดีครับพี่ประสบโชคครับพี่ครับ
สวัสดีครับ เออไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ผมอยู่ยะลาครับพี่ผมเพิ่งกลับมาครับ
อ๋อทำไมหน้าดำคล้ำเครียดจังเลย
พอดีผมมีปัญหาครับพี่เดือนหน้าลูกก็จะเข้าโรงเรียนอนุบาลครับพี่ไม่มีเงินก้อนให้เขาส่งเขาครับพี่
อ๋อเดี๋ยวพี่พาไปฝ่ายสวัสดิการส่วนอทบ บำบัดทุกข์เพื่อเขาจะ
อ๋อ
ช่วยอะไรได้
ครับพี่ครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
เนี่ยสวัสดิการเดี๋ยวพี่พาไปพบเจ้าหน้าที่
ครับพี่ครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
พอดีผมจะมาประสานเรื่องกู้เงินอทบ.บำบัดทุกข์ครับพี่
อ๋อ การกู้เงินอทบ.บำบัดทุกข์เป็นเงินกู้เพื่อไปดำรงชีพ โดยมีเงินอทบ.ฝากค้ำประกัน มีหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. เป็นข้าราชการประจำและมีเงินอทบ.ฝาก 2. ยื่นคำขอกู้เงินผ่านหน่วยต้นสังกัด 3. วงเงินกู้ให้กู้ได้โดยถือจำนวนเงินอทบ.ฝากเป็นเกณฑ์ 4. สามารถกู้เกินกว่าเงินอทบ.ฝากที่มีอยู่ได้ไม่เกิน 30,000 บาท โดยใช้ข้าราชการสังกัดเดียวกันกับผู้กู้อย่างน้อย1คนเป็นผู้ค้ำประกัน และไม่เกิน 100,000 บาทอย่างน้อย2คนเป็นผู้ค้ำประกัน 5. ผู้กู้และผู้ค้ำประกันต้องมีเงินเหลือหลังจากหักชำระหนี้ไม่น้อยกว่า 3,000 บาท ให้เตรียมเอกสารหลักฐานดังนี้นะ
ครับผม
1. คำขอกู้เงินอ.4 และอ.5 1 ชุด 2. สำเนาบัตรประจำตัวผู้กู้เงิน 1 ฉบับ 3. สำเนาทะเบียนบ้าน 1 ฉบับ 4. สถานภาพเงินฝากอทบ.1 ฉบับ 5. ใบแจ้งหักเงินเดือน 1 ฉบับ
เดี๋ยวผมจะเตรียมมาครับพี่ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ หลักเกณฑ์การผ่อนชำระหนี้ 1. กู้ไม่เกิน 100,000 บาท ผ่อนชำระ 48 งวด อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5.5 ต่อปี 2. กู้เกิน 100,000 บาท ผ่อนชำระ 48 งวด หรือ 60 งวด อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5.5 ต่อปี 3. การขอกู้เงินหลังจากหักชำระหนี้เงินกู้แล้วจะต้องเหลือเงินไม่น้อยกว่า 1 ใน 3 ของเงินได้รายเดือน
หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายสวัสดิการมณฑลทหารบกที่ 21 หรือโทรติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 044 255 530 ต่อ 22529 ในวันและเวลาราชการ